FIVB เปิดเผยว่าการแข่งขันศึกเนชั่นลีกปี 2021 จะจัดในรูปแบบ bubble เพื่อลดการเดินทางและเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬา โดยศึก VNL ได้เลื่อนการแข่งขันจากปี 2020 มาจัดการแข่งขันในปี 2021 เพราะการระบาดของโควิด -19 แต่ก็ยังให้ทีมเข้าร่วมแข่งขันเป็นทีมเดิม และเจ้าภาพในแต่ละสนามก็เป็นชาติเดิม ซึ่งทาง FIVB จะเลือกชาติเจ้าภาพของประเภททีมชายและทีมหญิง และให้มีการแข่งขันแบบเดิม คือพบกันทั้งหมด 16 ทีม และคัดเอา 5 ทีม รวมกับเจ้าภาพไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ โดยทาง FIVB จะประกาศชาติเจ้าภาพ รวมถึงวันแข่งขันอีกครั้ง ไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ครับ ถ้าประกาศแล้วผมจะรีบแจ้งเพื่อนๆต่อไปนะครับ ส่วนการแข่งขันในรูปแบบ bubble นั้นก็คือนักกีฬารวมถึงเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของการแข่งขันจะต้องกักตัวในโรงแรมที่ฝ่ายการแข่งขันได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ ซึ่งจะสามารถเดินทางไปได้เพียงแค่โรงแรมที่พัก สนามซ้อม และสนามแข่งเท่านั้น และยังต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เป็นระยะระยะด้วย การแข่งขันกีฬาแบบ bubble นั้นเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นกันแล้ว จากการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬาแบดมินตัน 3 รายการใหญ่ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในเดือนมกราคม 2564 ที่ผ่านมาที่ได้รับความชื่นชมจากนานาชาติว่าไทยนั้นจัดการแข่งขันในระบบ bubble ที่มีความปลอดภัยสูงมาก ในการป้องกันไวรัสโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี และถือว่าไทยนั้นเป็นต้นแบบของการจัดการแข่งขันกีฬาที่มีประสิทธิภาพในช่วงที่สถานการณ์โควิด -19 ยังมีการระบาดทั่วโลก เราก็หวังว่าจะได้ชมได้เชียร์นักกีฬาไทยต่อไปนะครับ ผมก็เฝ้าลุ้นรอชมวอลเลย์บอลเหมือนกันครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตใหม่ๆ เราจะรีบแจ้งเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ